บ้านกลับหัว เราไปดูบ้านที่มีความแปลกพิสดารไม่เหมือนชาวบ้าน อย่างบ้านกลับหัวกันบ้างดีกว่าค่ะ หลายคนอาจคิดว่าแอดเพี้ยนหรือเปล่า บอกเลยนะคะว่าไม่เลยนะคะ เพราะมีคนสร้างบ้านกลับหัวอยู่จริงๆ แถมยังมีอยู่หลายแห่งทั่วโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งพิพิธภัณฑ์กลับหัว อย่าง Wonderwork ที่เป็นทั้งพิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้ที่เน้นไปทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่หลายแห่งในสหรัฐอเมริกา โดยแต่ละที่นะคะก็จะมีอาคารกลับหัวที่มองดูเหมือนจะพังลงมาสู่พื้นดิน แถมยังมีซากร่องรอยของรอยแตกและซากชิ้นส่วนของตึกที่พังลงมาอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเห็นจากภายนอกก็ไม่กล้าที่จะเข้าแล้วล่ะค่ะ เพราะกลัวว่ามันจะถล่มลงมา หรือว่าจะเป็นบ้านกลับหัวนะคะ ที่เมืองทีโรนในออสเตรเลีย ที่อาจทำให้คนที่เข้าไปชมถึงกับมึนงง เพราะเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยก็ติดห้อยกลับหัวลงมา ติดอยู่กับเพดานบ้านด้วยเช่นกัน หรือแม้กระทั่งรถเต่าก็ยังจอดกลับหัวติดอยู่บนเพดาน ราวกับจะหล่นลงมาอีกด้วยนะคะ